โอ๊ย เราจะทำหนังสั้นเรื่องอะไรกันดีเนี่ย คิดไม่ออก
นั่นสิบิมทำไม่เป็นหรอกนะ มันทำยังไงอะหนังสั้นเนี่ย
ง่ายจะตายก็เอากล้องมาถ่ายวีดีโอก็จบ นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เงียบเลยน้ำหาเรื่องเขาเหรอ
ถ้าน้ำกับบีมจะไม่ช่วยคิดนะ ก็นั่งเงียบๆไปเลยไป ห่วย
แนนว่าเขาทำไมเนี่ย ช่วยคิดก็ได้ ก็อาจารย์บอกให้เอาเรื่องที่น่าสนใจ เราก็เอาเรื่องที่น่าสนใจสิ
เรื่องน่าสนใจมีตั้งเยอะตั้งแยะ นี่คิดแล้วหรือไง
อย่าแม้แต่จะปีกปากเถียงกันอีกนะ ถ้าจะเถียงก็ไปเถียงที่ห้องอื่นเลย คนจะคิด
นี่พวกเรามาทำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในขอนแก่นดีไหม แนะนำให้รู้จักไง น่าสนใจปะ
เออ ก็ดีนะแพลวขนาดเขาอยู่ขอนแก่น ยังไม่ค่อยรู้เลยว่าที่ไหนเป็นยังไง งั้นเรามาช่วยกันเสนอ
นี่ไงวัดพระธาตุหนองแวง เขาว่าเป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่นดีนะ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงไง ข้างในมีไดโนเสาร์จำลองซากฟอสซิลให้ดูเต็มเลย
แนนเคยไปเหรอ
ยัง <laughs> ไม่พูดคนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าไม่เคยไปเป็นเด็กขอนแก่นแท้ๆ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วน้ำนึกออกแล้วนี่ไงบึงแก่นนคร อะไรอ่ะ มันไม่ดีเหรอ
เออ มันก็จริงนะ โอเค โอเค ก็ได้น้ำ
ไปทุกคนจะหมดเวลาพักแล้วขึ้นห้องกันเถอะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหนบีมยังไม่ได้เสนอเลยนะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหนบีมยังไม่ได้เสนอเลยนะ
ที่เที่ยวในขอนแก่นมีตั้งหลายที่บีม เสนอมาสักที่เถอะนา
งั้นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็แล้วกัน กลางคืนไฟแถวนั้นสวย
นั่นดิ ก็สวยดี เอา
งั้นก็ชอบหมดทุกที่แหละ
โอเค งั้นเอาตามนี้ตกลงปะ
ตกลงตกลง
แต่เราจะไปถ่ายกันวันไหนล่ะ แล้วใครจะเอาอุปกรณ์มา เขาว่าแบ่งหน้าที่ให้เสร็จไปเลยดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
ก็จริงนะ งั้นไปวันอังคารละกัน เราเลิกเร็วนี่ ถ้าไม่เสร็จก็เสาร์อาทิตย์ค่อยไปทำต่อ หน้าที่ก็น้ำเอากล้องมานะ บีมเอาคอมมาละกัน ส่วนเขากับแพลวไปตัวเปล่า <laughs>
แน่นเอาเปรียบ
อะไรอะไร น้ำหยุดเลย ก็มันไม่มีอะไรให้เอามา แล้วจะให้เขาเอาอะไรมาล่ะ แหม
ขึ้นห้องขึ้นห้องหมดเวลาจริงๆแล้ว
ไปเหอะ เอาตามนี้แหละ วันอังคารเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะ เราจะได้ไปถ่ายทำกัน
โอเค
โอเค
เย้เย้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จังหวัดเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและมีโบราณสถานที่เก่าแก่อีกหลายแห่งล้วนแต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไทย เราคนไทยจึงควรอนุรักษ์ไว้ซึ่งสถานที่สวยงามเหล่านี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย